ชาวราศีสิงห์ ดวงชะตาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สิบหกกรกฎาคม ดีหรือเสียเป็นอย่างไร มาฟังกันนะครับก่อนอื่นอาจารย์ฝากติดตาม กดหัวใจกดแชร์ กดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับอาจารย์จะพูดถึงชาวราศีสิงห์ ในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับว่าดวงชะตาเป็นยังไงบ้าง ในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นะครับเนื่องจากดาวบุญสถิตพระเจ้าเรือน จะมีเหตุที่ ในเรื่องไม่คาดคิดเรื่องไม่ได้วางแผนในเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้นมาตลอดช่วงที่ดาวบุญสถิตมาตลอดนะครับคำว่าดาวบุญนะครับการที่คุณมีดาวบุญเข้ามาในตำแหน่งดวงชะตาของคุณนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีประกอบกับดาวพื้นฐานของคุณถ้าเป็นดาวดีจะส่งคุณให้ซึ่งคุณจะรู้อยู่แล้วว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้าง ดีหรือเสียดีในเรื่องของ อารมณ์นะครับคุณจะมีเหตุไม่คาดคิดเหตุเซอร์ไพรส์เข้ามาหาคุณตลอดในช่วงที่ดาวบุญสถิตอยู่ในดาวราศีสิงห์คุณอาจจะเจอเรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้คุณได้ดีหรือเรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้คุณเสียหายได้เหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานเนื่องจากเจ้าเรือนของราศีสิงห์นะครับอยู่ที่ เป็นตัวเจ้าเรือนและประกอบกับดาวอาทิตย์ณวันนี้ยังไม่ได้มีการเคลื่อนตำแหน่ง ยังอยู่ที่ตำแหน่งดาวราชาโชคในช่องโชคลาภความสำเร็จนั่นหมายถึงว่าการงานคุณจะโดดเด่นถ้าคนที่เป็นชาวราศีสิงห์นะครับในเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่ในเรื่องการงานหรือมีโชคดีในเรื่องการงานนั่นเองนะครับสำหรับตัวของชาวราศีสิงห์นั่นเอง หลังจากวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวดาวอาทิตย์จะย้ายก็จะส่งผลอีกเหมือนกันแต่ในส่วนตรงนี้อาจารย์ขอไว้ในส่วนของ part ที่สองในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ในตำแหน่งในเรื่องของชาวราศีสิงห์สิ่งที่จะมีเหตุกระตุ้นทำให้คุณมีในเรื่องของโอกาสการเริ่มต้นนะครับด้วยตัวคุณเองในเรื่องหน้าที่การงานก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมซึ่งจะอยู่ใน part ที่สองซึ่งอาจารย์จะพูดในคลิปถัดไปนะครับในเบื้องต้นของชาวราศีสิงห์ในเรื่องการเงินอาจารย์บอกเลยนะครับเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีสิงห์ฉะนั้นการเจรจาแบบมีสติ การเจรจาแบบใจเย็นจะทำให้คุณได้เงินนะครับองค์ประกอบของดาวพุธจรที่จะเข้ามาณวันนี้ สี่กรกฎาคมจะจรเข้ามาในตำแหน่งเสริฐเข้ามาอยู่ในช่องของแดนไกลนั่นหมายถึงว่าการเจรจาในเรื่องการแก้ปัญหา ทำให้คุณได้เงินการเจรจาแบบเด็ดขาดกระชับชัดเจนทำให้คุณได้เงินการเจรจาในแดนไกลทำให้คุณได้เงินเป็นต้นนะครับเนื่องจากว่าดาวพุธที่เข้ามาถึงจะอยู่ในตำแหน่ง วินาศของคุณก็ตาม การเจรจาในเรื่องแก้ไขความสูญเสียก็ตามนั่นคือเป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้เงินนะครับ อาจารย์บอกเลยนะครับว่าการมีสติใจเย็นเนื่องจากว่าดาวตรงนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนักถ้าคุณจะพูดคุณรู้แล้วล่ะถ้าคุณพูดคุณอาจจะเสียมากกว่าได้ก็ขอให้ใจเย็นถ้าพูดเลี่ยงได้ในสิ่งที่ไม่ควรพูดก็สงบใจเย็นก็จะทำให้ร้ายกลายเป็นดีนะครับในเรื่องการเงินโดยเฉพาะวันที่การเงินนะครับจะมีเหตุคือ แปดถึงสิบ กรกฎาคมหนึ่งครั้งนะครับการเงินที่คุณจะมาพูดคือในเรื่องการแก้ไขในแดนไกลหรือการแก้ไขปัญหานะครับจะดีหรือเสียอยู่ที่คำพูดนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งเดี๋ยวจะเป็น part ที่สองนะครับมันจะมีสองช่วงในเรื่องการเงินครับ ส่วนในเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์นะครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าในช่องงานของชาวราศีสิงห์มีดาวมฤตยูมาจองพื้นที่นั่นคือคุณอาจจะเจองานโครงการเก่าโครงการลับโครงการไม่เปิดเผยโครงการที่ยิ่งใหญ่ ให้คุณมารับผิดชอบอาจารย์ให้นึกถึงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมหกห้าจนถึงธันวาหกห้าคุณเจองานโครงการนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง ดีหรือเสียชาวราศีสิงห์ย่อมรู้ดี ถ้าเสีย คุณต้องรีบแก้ไข ครับการแก้ไขที่อาจารย์บอกนะครับคุณจะต้องทำอะไร ให้ไปดูคลิปที่ดาวมฤตยูทับลัคนาราศีพฤษภ นะครับแต่ให้คุณเปลี่ยนหัวข้อจากแก้ไขตรงนั้นให้ไปได้เฉพาะในเรื่องงานคุณก็จะทำให้ร้ายกลายเป็นดีในเรื่องงานแต่ถ้าคุณดีคุณก็ไปทำเสริมให้คุณดีขึ้นอีกเช่น ไปบูชาบรรพชนนะครับปฏิบัติท่านอากงอาม่างานวันนี้ผมได้งานโครงการใหญ่ๆดีเลยขอให้มันผ่านสำเร็จนะอาม่าอย่าติดขัดอย่ามีอุปสรรค กินข้าวไปก็คุยกับท่านไปในเรื่องงานสำหรับคนชาวราศีสิงห์นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับคุณจะผ่านได้เนื่องจากว่าดาวนี้อยู่ทับอยู่เจ็ดปีนะครับฉะนั้นสัญญาณดีสัญญาณร้ายคุณต้องรู้ตั้งแต่กรกฎาคมหกห้าถึงธันวาคมหกห้าคุณจะตอบได้นะครับสำหรับคนชาวราศีสิงห์ในเรื่องงานประกอบกับเจ้าเรือนของคุณเป็นดาวศุกร์ นะครับฉะนั้นการวางแผนลับๆการวางแผนต่างๆในเรื่อง งานตรงนี้เนี่ยมันจะผุดกลับเข้ามาหาคุณ ทำให้คุณได้งานโครงการเก่าๆโครงการลับๆกลับมานะครับประกอบกับดาว ศุกร์นะครับจะย้ายเข้าทับลัคนาคุณในวันสิ้นเดือนสามสิบมิถุนายนนะครับ ส่งคุณอีกแต่เผอิญเนี่ยเดินยังไม่เสถียรฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องระมัดระวัง รอบคอบในเรื่องงาน มากๆนะครับ มีทั้งดีมีทั้งเสียขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของคุณโอเคในเรื่องของการที่จะเจอคู่สมพลคู่ธาตุ ในเรื่องของราชาโชคในเรื่องงานก็จริงส่งผลคุณในช่วงต้นเดือนแต่ที่อาจารย์บอกเนื่องจากดาวศุกร์เดินวิปริตยังเดินมนอยู่นะครับมันอาจจะทำให้ดีมากเสียมากกว่าดีก็ได้นะครับฉะนั้นการระมัดระวังจะดีที่สุดให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดและเจรจาในเรื่องงานนะครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับความรักของชาวราศีสิงห์เนื่องจาก ดาวเสาร์เล็งมาสองปีครึ่งมีนาคุณเจอมาแล้วคุณเหนื่อยกายในเรื่องความเจ็บป่วยในเรื่องสุขภาพแต่เนื่องจากดาวเสาร์มันมนนะครับมันทำให้คุณเบาเหนื่อยไปนิดนึงในเรื่องของตัวคู่ครองคนใกล้ชิดการที่ดูแลเอาใจใส่กันนะครับ โดยเป็นการแก้โดยธรรมชาตินะครับทำให้ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้หนักจะกลายเป็นเบานะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของคู่ครองคนใกล้ชิดเหตุที่จะต้องดูแลก็คือวันที่หกถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะครับฉะนั้นคุณจะมีเหตุที่จะต้องดูแลอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดมีสติในเรื่องการเจรจาอาจจะมีเหตุมีปากมีเสียงกันในวันที่หกถึงแปดหรืออาจจะมีเหตุได้ช่วยเหลือกันในวันที่หกถึงแปดกรกฎาคมนะครับสำหรับเรื่องความรักคู่ครองของชาวราศีสิงห์นะครับส่วนในเรื่องของความสำเร็จอาจารย์บอกเลยนะครับความสำเร็จชาวราศีสิงห์ตอนนี้ยังดีอยู่เนื่องจากตำแหน่งอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งราชาโชคดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเกษตรบดีเจรจาอะไรก็ได้เงินเจรจาทำสัญญาโครงการต่างๆก็มีความสำเร็จอันนี้ยังดีอยู่แต่พอสิ้นเดือนหลังจากที่สี่กรกฎาคมไปดาวพุธก็ย้ายเสริฐนะครับกลางเดือนดาวอาทิตย์ก็ย้ายทุกอย่างคุณจะต้องพึ่งพาตัวเองแล้ว จากดวงกำเนิดและจากดาวจรนะครับฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงต้นเดือนในเรื่องการทำสัญญาการเจรจาเรื่องงานนะครับ คุณทำได้เลยในการเปลี่ยนแปลงงานคุณทำได้เลย นะครับการเปลี่ยนตำแหน่งคุณต้องทำได้เลย นะครับ ให้ทำก่อนวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม นะครับการเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะครับ คุณจะสำเร็จสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ในส่วนของสีเสริมบารมีสำหรับชาวราศีสิงห์ อาจารย์ให้เป็นสีน้ำตาล นะครับน้ำตาลอ่อนส่วนอัญมณีก็เป็นในลักษณะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับให้คุณไปหาเสริมบารมีเอานะครับ สำหรับท่านที่ชอบนะครับ กดติดตามกดหัวใจกดไลค์ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากมากมากเลยครับสำหรับชาวราศีสิงห์ขอให้คุณมีความสุขโชคดีในวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับสวัสดีครับ